Tobh Atty นะครับหยดสูบ นะฮะ เนื้องานค่อนข้างดีครับ ถือว่าสวยเลยล่ะในอะตอมโคน ข้อติ เสากลางมันหมุนได้ แต่ว่าสามารถปรับไขให้แน่นได้นะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่ข้อติใหญ่ๆเลย รูลม พอตอนปิดเข้าไปแล้ว บ่าด้านในมันขึ้นมาบังรูลมมันอยู่ต่ำเกินครับ เห็นไหม รูลมมันอยู่ต่ำเกินจริงๆแต่ว่า ถ้าพูดถึงโดยรวมดีครับ ถือว่าสวยเลยทีเดียว ทุกส่วนแน่นหมดโอลิงแน่น ฝาหรือตัวฐานแน่นหมดครับ งาน โอเคเนียนมาก ลายเลเซอร์ทุกส่วนชัดเจนครับ ขั้วเป็นทองแดง นะ เดี๋ยวมาลองดูควันกัน ถ้าใส่น้ำยาเยอะเกินไปนะครับ มันจะล้นออกมาจากบ่า มันจะไหลออกทะลักออกรูลม นะ โอเคเดี๋ยวมาลองกัน